สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ฝนตกลิ่นๆเนาะค่ะอยู่ข้างนอกบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วแหละบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ อันก็เลย <laughs> ว่าจะเฮ็ดกับข้าวแลงไว้เนาะค่ะพี่น้อง ในอิหยังว่าตินี่ อ่ามาเบิง อันนี้ ต้นหอม เก็บมาแต่สวนอันหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็ผักอัน ผักหอมเป๋เนาะค่ะ ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้แล้วก็หอมผักขะแยะเก็บมาแต่สวนหลังบ้าน เครื่องแบบนี้จะว่าต้องเฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้อง สิหนีไปไสพ้นคันบ่แม่นลาบเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็บักนาวบักนาวเก็บมาแต่หลังบ้านแหละแต่ว่าเอามาไว้หลายมื้อแล้วมันก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ <laughs> ปกติสิอั่นคั้นใส่อ่าใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้เนาะถ้ากินมื้อซุมื้อตอนเช้า แต่ว่ามื้อนั้นคั้นหลายแล้วขี้คร้านค่ะพี่น้อง อันนี้อ่า มาใส่ลาบเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาหั่น หั่นเครื่องกันก่อนค่ะพี่น้องอันดับแรกเนาะนะ หมูขัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องมาเฮ็ดลาบ อันมันบ่มีต้นอิหยังก็ บ่มีหอมมันนั่นเนาะค่ะ หอมอิหยังก็เขาเอิ้น อ่าหอมผักชีเนาะเพราะว่า บ่ได้ปลูก <laughs> เอาตัวนี้แหละ เอาตัวเฮามีนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะในสวนเฮานี่แหละ เอาขออนุญาตหั่นหอมก่อนแป๊บหนึ่ง หั่นเร็วบ่ได้แล้วค่ะ เล็บยาว หั่นไปเรื่อยๆอ่า เพราะว่าบ่เซียนเนาะค่ะพี่น้องอันย้าน ถูกมือเจ้าของ อันมันยากนำเล็บ อันอยากงาม อยากได้เล็บยาวแต่ว่ากัน ก็ต้องเฮ็ดเวียกหมดซุอย่างเนาะค่ะ ก็พยายามเฮ็ดเอาเนาะ จมอีกละ ใส่หอมหลายๆแซ่บเด้ค่ะพี่น้อง มีอัน เอาแต่หอมที่ในสวนเรามีนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ยพี่ปงได้เอามาบ่ ถึงมือเจ้าของละ สิฮ้องไห้ละเอาตัวนี้ใส่ถ้วยก่อน หั่นถึกเล็บเจ้าของเห็นบ่ อันนั้นต้นหอมกับผักกัน ต้นหอมกับหอมเปรย์เนาะค่ะ โอ้ย หอมไห้ละ หอมอันนี้มันบ่ได้อยู่ในสวนเจ้าของดอก อันมักมักเนาะมันอันนั้นง่าย มันบ่แม่นหอมแดงนั่น บ้านเฮามันเป็นหอม หอมแดงเข้ามา <laughs> ฮ้องไห้แล้วก็พี่น้อง <laughs> พี่พ่อแม่ข่อย เขาว่าคน หั่นหอมฮ้องไห้ย้านผัวว่าซั่น โอ้ย ตำราเพิ่นว่าผิดบ่ค่ะพี่น้องอันบ่ได้ย้านเด้อผัว โอ้ย น้ำตาไหล ขนาดหั่นน้อยๆก็น้ำตาไหลเดี๋ยว แป๊บนึงค่ะ พี่น้องมาต่อกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ เขาบอกว่า คนหั่นหอมฮ้องไห้ย้านผัวหรือว่าย้านเมียเนาะค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะ เอาอันนี้เฮาสิบิดเอาเนาะหอมผักกะแยง เนี่ย เอาหมดนั่นแหละเอาหมดซุอย่างที่เฮา เก็บมา มีอัน อันนั้นอยู่อีหยังก็ใบผักกูดแต่ว่าอันเก็บมาแต่บ้านอยู่ข้างในอันมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ อันเอ่อบ่ค่อยมักปานใดใส่ ใส่อันนั้นใส่ในลาบ มัน แล้วแต่คนมักเนาะ ถ้ามีผักขะแยงอัน อันหอมผักชีไทยอะไหมคะพี่น้อง น้ำก็แซ่บ ส่ำนี้ก็แซ่บคือกัน เอาเฮามีหยังก็ใส่นั่นไปล่ะ ใส่หอมมันในครัวเรือนที่เฮามีนะคะ เฮ็ดลาบจะว่าฮ้องไห้พี่น้องเอ้ยอีพ่ออีแม่ข้อย <laughs> เฮ็ดกับข้าวแลงเฮ็ดกับข้าวแลง กลิ่นหอม อืม เฮ็ดให้ข้อยฮ้องไห้ดีคักกินแจ่วมอง อืม มาหั่นบักนาวบัดนี้ ช่วงนี้บ่อึดแต่ผักกินเด้อค่ะพี่น้องอยู่บ้านเนาะ หั่นบักนาวไว้ถ้าบีบใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆโลดเนาะค่ะ กิน ซุมื้อซุมื้อตอนเช้ามื้อละช้อนสองช้อนใส่น้ำแก้วหนึ่งเนาะ ปาดไว้จัก มีดเริ่มสิบ่เข้าแล้วต้องเอามีดไปผลนะ ผลอันก็บ่ได้ผลกับหยังดอกผลกับครก เฮ้ย เอ้ย มีดข่อยสิบ่เข้าละพี่น้องเอ๋ย มา มีอย่างในตีเครื่องปรุงอันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ชูรส ไผบ่มักบ่ต้องใส่เด้อรสดี อันนี้บักพริกผงค่ะพี่น้อง น้ำปลา แค่นี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง มา เอาจะว่าหมูข่อยเย็นละ ดับแรกเลยอันสิใส่อันนั้นก่อน โอ้ มันยังห่อนอยู่เด้นี่หมูบ่ทันเย็นเด้นี่ค่ะพี่น้อง ใส่พริกผงก่อน เอา เกือบซ้อน อืม เอา ใส่หลายแห้งบ่ได้ลูกสาวสิกินบ่ได้ เฮาน่ะกินได้อยู่ดอกแต่ว่าลูกเขาสิกินบ่ได้ เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้บางคนก็บ่กินเผ็ดเด้ ชูรส อ่ะ พริกผงชูรสข้าวคั่วสักนิดนึงเพราะว่าอันต้นอันขัวหมูอันใส่เกลือไปนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเฮาอ่า มันบ่ได้มันลดลงจากมือมันก็เลยอ่ากำลังพอดีแบบเฮาบ่ต้องใส่ น้ำปอกน้ำปลาหลายเอาข้าวคั่วบัดนี้ค่ะ สองช้อนไปเลย สองช้อนครึ่งไปเลย แซ่บแซ่บ โอ้หอมค่ะข้าวคั่ว ข้าวคั่วซื้อมาแต่ตลาดสดเนาะอันแม่ค้ามันขายถุงละยี่สิบบาท แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็บีบบักนาวใส่ข้นๆค่ะพี่น้อง อ่ะ นี่ บักนาวสดๆนี่นะคะ ผักหอมกับ พวกหอมพวกหยังก็มีแต่จากสวนเฮานี่แหละเนาะปลูกไว้กินเองหลังบ้าน หอมบัวอันบ่ได้ปลูกแล้วอันไปเอากับทวดอุ้ย ใส่บักนาวหลายมันสิส้ม <laughs> ใส่ แต่เจ้าของกินก็มักกินส้มๆนั่นแหละ ส้มเปรี้ยวเผ็ดเนาะเอามักมักชูรส โอ้ น้ำลายแตก ฮะเบิ่งหน้าตาน้อยๆนี่ ถ้าไผ มักกินเผ็ดๆก็เอาพริกแดงโรยนำก็ได้เนาะพริกสด ไว้ถ้ายำ แต่อันนี้อันก็ใส่พริกไปเกือบสองช้อนละ ซิมเบิ่ง สมอยู่ค่ะ ก็ย้อนแต่หยุด หรือว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บคัก ต้องเพิ่มอย่างอีกนิดหนึ่งบ่แต่ว่าอันก็ว่ามันแซ่บล่ะ โอเค ใส่ลงไปหลายๆโหลดอืม โอ้ยเขาสิกินน้ำบ่เด็กหน่อย เขาสิว่าอีแม่ใส่อันนั้นใส่หอมหลายโพด เอา โอ้ย มันสิเป็นลาบหรือว่าสลัดล่ะนี่บัดนี้หลายซื่อๆลูกข่อยสิกินน้ำบ่ เดี๋ยว สิขออนุญาต ตักใส่ถ้วยไว้เขาก่อนหน่อยๆเดี๋ยวเขาสิบ่กินหอมหลายโพด นะ แบ่งไว้เขาก่อนหน่อยๆ ที่เหลืออันก็สิใส่ คนใส่หอมใส่หยังหมดเลยเนาะเพราะว่า อันอันมักกินหอมหลายๆ เอาพอบ่อีหล่ะ ก็สิเฮ็ดกับข้าวแนวอื่นเพิ่มอยู่ดอก นี่ หน่อยให้เขาเห็นหอมหน่อย เอาของเฮาบัดนี้ เออ ลาบหรือสลัดเนาะบัดนี้เนาะอีพ่ออีแม่ข่อย เดี๋ยวถ้ามึงสิได้ กันกินเจ้าของกับแฟนนี่แซ่บมักใส่ส้มหลายๆมันแซ่บ ส้มๆเผ็ดๆ แต่ลูกสาวเขา บ่ค่อยมักเผ็ดเนาะ ซิมอีกก่อนค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่พริกอีก ของเขาได้แล้วของเฮาบ่ทันได้ กินลาบต้องกินเผ็ดๆจักหน่อยมันสิแซ่บ เอา เอาให้หูจีกเลย ใส่บักนาวอีกบัดนี้ ของเขาได้แต่ว่าของเฮาบ่ได้ เฮามากินอ่ากินลาบแบบส้ม เปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดเนาะ ทุกหมดทุกรสเค็มก็บ่ได้เค็มแห้งหรอกค่ะพี่น้อง พอดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กลมกล่อม เนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก เนี่ย เฮ้ ลาบข่อยแล้วแล้วมาเดี๋ยวมากินนำกัน ซิมให้เบิ่งอีกกัน แซ่บ แซ่บบางนึงก็แซ่บอะได้ อืม กำลังได้เลย ความสมกำลังได้ ได้หมดสุรสพ่อ แซ่บ โอ้ย ซิมอีกก่อนเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เอา เนี่ยค่ะนี่ อืม อืมกำลังได้ เผ็ดก็บ่ได้เผ็ดแห้งปานใด ส้มก็บ่ได้ส้มแห้งปานใด เอาหอมบอก เขาบ่ค่อยกิน นิดหน่อยใช่ไหม มันแล้วแต่บางคนเนาะแต่ว่าอีกคนนึงเขากินเผ็ดอยู่คนนี้บ่ค่อยกินเผ็ด อืม อืม หอมอันมากินหอมหลายๆ พวกอันพวกผักใส่พวกอีหยังพวก อันเครื่องแบบนี้เนาะใส่ได้หลายแซ่บแล้วแต่คนมัก อืม อืม แซ่บ ซิมเลยค่ะพี่น้องเอา มา กับข้าวแลงค่ะพี่น้อง จักหน่อยก็กินแล้วมื้อนี้จะกินข้าวแต่เว้นเนาะ จักหาโมง <laughs> เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าเหนื่อย บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ นี่แหละเอ๊ะกับข้าวเฮ็ดเองเจ้าของสิเฮ็ดแซ่บจั่งใดก็ส่ำใดก็แล้วแต่เจ้าของเนาะเพราะว่าเครื่องมันครบ หมายถึงว่า มันอยู่บ้านเฮาผงชูรสปลาลงปลาร้าน้ำปงน้ำปลา รสดอกรสดี กะ บ่แพงคืออยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมเอาใส่ <laughs> ส้มส้มของหน้าเสียดาย อ้า ส้ม อ่ะ อ่ะ บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะพี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อบ๊ายบายค่ะ ได้ยินบ่เนาะนี่